กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันอังคารที่ สาม ธันวาคม คู่แรกของวันนี้ก็จะเป็นศึกของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการเปิดบ้านของทางเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสามสิบห้าของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางเลสเตอร์ซิตี้ลงเล่นไปแล้ว สิบสาม นัดมีชนะอยู่ที่ สอง นัดเสมอ สี่ และแพ้ไปที่ เจ็ด นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่ สิบหก ประตูและเสียไปที่ ยี่สิบเจ็ด ประตูตอนนี้มีทั้งหมด สิบ แต้มอยู่อันดับที่ สิบหก ของตาราง ส่วนทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดลงเล่นไปแล้ว สิบสาม นัดเท่ากันมีชนะอยู่ที่ สี่ นัดเสมอ สาม และแพ้ไปที่ หก นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่ สิบเจ็ด ประตูและเสียไปที่ ยี่สิบสี่ ประตูตอนนี้มีทั้งหมด สิบห้า แต้มอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตาราง ส่วนทางด้านผลงานที่ที่เจอกันมา สิบ นัดหลังสุดนี้ผลงานออกไปที่ทางเวสต์แฮมนะผมเวสต์แฮมสามารถเอาชนะทาง เลสเตอร์ซิตี้ไปได้ที่ สาม นัดและมีเสมอกันอยู่ที่ สาม นัดนะส่วนด้านการทำยอดใน สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันมาผลงานของทางเลสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะไปได้ที่ ห้า นัดนะผมทำยอดไปได้ที่ ห้า นัด และเสียยอดให้กับทางเวสต์แฮมไปที่ สี่ นัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวกันบ้างตอนนี้ทางเลสเตอร์ซิตี้ลงเล่น สิบ นัดหลังสุดตอนนี้ผลงานค่อนข้างย่ำแย่นะครับมีชนะอยู่ที่ สอง นัดเท่านั้นเองเสมอ สอง และแพ้ไปถึง หก นัดเลย ผลงานของทางเลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ก็ไม่สามารถเอาชนะทีมไหนมาแล้วถึง หก นัดติดรวมทุกรายการนะครับผม และด้านการทำยอดของทางเลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างย่ำแย่นะครับ สิบ นัดหลังสุดตอนนี้สามารถทำยอดออกมาได้แค่ สี่ นัดเท่านั้นเอง และถ้าเกิดเราดูกันที่ หก นัดหลังสุดที่ผลงานของทางเลสเตอร์ซิตี้กำลังย่ำแย่นี้สามารถทำยอดออกมาได้แค่ หนึ่ง นัดนะครับผมผลงานก็ถือว่าย่ำแย่จริงๆเลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดกันต่อ สิบ นัดหลังสุดตอนนี้ทางเวสต์แฮมก็ถือว่าย่ำแย่ไม่แพ้กันนะครับเวสต์แฮมมีชนะแค่ สาม นัดจาก สิบ นัดหลังสุดของพวกเขา และมีเสมออยู่ที่ สอง นัดและแพ้ไปถึง ห้า นัดเลยนะครับผมผลงานของทางเวสต์แฮมก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับนัดล่าสุดนี้ก็แพ้ยับเลยนะผมแพ้กับทางอาร์เซนอลไปถึง ห้าต่อสอง ประตูเลยส่วนด้านการทำยอดของทางเวสต์แฮม สิบ นัดหลังสุดตอนนี้สามารถทำยอดออกมาได้แค่ สาม นัดและมีเสมอยอดอยู่ที่ หนึ่ง นัด เสียยอดไปถึง หก นัดเลยนะผมผลงานของทางเวสต์แฮมตอนนี้ก็ถือว่าย่ำแย่ ทั้งสองทีมตอนนี้ก็ย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่นะครับเราไปดูเรทราคาของวันนี้กันโต๊ะให้มายังไงนะครับผม ตอนนี้โต๊ะก็เปิดมาให้ที่ปอปอนะครับค่าน้ำของทางเลสเตอร์จะสวยกว่านะผม over under ตอนนี้อยู่ที่ สอง ลูกครึ่งควบสาม สำหรับความคิดเห็นของทางบอลยืนหนึ่งนะผมตอนนี้ทางเลสเตอร์ซิตี้ก็กำลังได้โค้ชใหม่ผลงานตอนนัดล่าสุดนี้ก็ถือว่าย่ำแย่นะผมและเจอกับทีมค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับผลงานก็ สำหรับตอนนี้แล้วก็ค่อนข้างมองไปที่ทางเวสต์แฮมมากกว่านะครับเลสเตอร์ซิตี้กำลังได้โค้ชมาใหม่ก็อาจจะต้องจูนอีกหลายๆนัดนะผมนัดนี้ก็ มองไปที่ทางเวสต์แฮมมากกว่านะครับให้ไปที่ทางเวสต์แฮมในเลทราคาปอปอ สำหรับคู่ที่สองของวันนี้ก็อยู่กับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นการเปิดบ้านของน้องใหม่อย่างอิปสวิชทาวน์เปิดบ้านเจอกับทางคริสตัลพาเลซนะครับผมทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสองครึ่งของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางอิปสวิชทาวน์ลงเล่นไปแล้วสิบสามนัดมีชนะอยู่แค่หนึ่งนัดเสมอหกแพ้ไปถึงหกนัดเลยพลิกสกอร์ไปได้ที่สิบสามประตูและเสียไปที่ยี่สิบสี่ประตูตอนนี้มีเก้าแต้มอยู่อันดับที่สิบเก้าของตาราง ส่วนทางด้านคริสตัลพาเลซนะผมลงเล่นไปแล้วสิบสามนัดเท่ากันมีชนะอยู่แค่หนึ่งนัดเหมือนกันนะผมเสมอหกและแพ้ไปที่หกนัดพลิกสกอร์ไปได้ที่สิบเอ็ดประตูและเสียไปที่สิบแปดประตูตอนนี้มีทั้งหมดเก้าแต้มอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตาราง ส่วนทางด้านผลงานที่ที่เจอกันมาสิบนัดหลังสุดตอนนี้ผลงานก็ออกไปที่ทางทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซมากกว่านะคริสตัลพาเลซสามารถเอาชนะอิปสวิชทาวน์ไปได้ที่หกนัดมีเสมอกันอยู่ที่หนึ่งนัดและทางอิปสวิชทาวน์สามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้แค่สามนัดเท่านั้น และด้านการทำยอดที่เจอกันมาก็ผลงานก็ออกไปที่ทางคริสตัลพาเลซเหมือนกันนะผม ทางคริสตัลพาเลซสามารถทำยอดไปได้ถึงสี่นัดและมีเสมอยอดกันอยู่ที่สองนัด ส่วนทางทีมเจ้าบ้านอย่างอิปสวิชทาวน์นี้สามารถทำยอดออกมาได้แค่สามนัดเท่านั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวกันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้อิปสวิชทาวน์มีชัยชนะอยู่แค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับผมเสมอไปถึงห้านัดเลยและมีแพ้ไปที่สี่นัดนะครับผลงานเสมอค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็ผลงานที่เก็บชัยชนะก็ถือว่าเก็บชัยชนะได้จากท็อปแมนฮอสเปอร์ตอนนี้อย่างอิปสวิชทาวน์ก็ถือว่า ค่อนข้างเล่นดีอยู่นะผมและผลงานของทางท็อปแมนฮอสเปอร์ตอนนี้ก็ถือว่าย่ำแย่นะครับในฤดูกาลนี้ผลงานของทางท็อปแมนฮอสเปอร์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ และด้านการทำยอดของทางอิปสวิชทาวน์สิบนัดหลังสุดตอนนี้พวกเขาเสียยอดไปที่สี่นัดทำยอดออกมาได้ที่ห้านัดและมีเสมอยอดอยู่ที่หนึ่งนัดนะครับผมอิปสวิชทาวน์ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีกว่าที่คิดนะครับถึงจะมีผลงานเสมอค่อนข้างเยอะก็ทำยอดออกมาได้สวยอยู่เหมือนกัน เราดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางคริสตัลพาเลซกันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้คริสตัลพาเลซมีชนะอยู่ที่สองนัดเสมอสี่นะครับผมและแพ้ไปที่สี่นัดผลงานด้านการทำยอดของทางคริสตัลพาเลซก็ สวยอยู่นะครับเราดูกันที่หกนัดหลังสุดนะหกนัดหลังสุดของทางคริสตัลพาเลซตอนนี้มีเสียยอดไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเอง และมีเสมอยอดอยู่ที่หนึ่งนัดนะครับทำยอดออกมาได้ถึงสี่นัดจากหกนัดหลังสุดเลยถือว่าผลงานก็ค่อนข้างดีนะผมด้านการทำยอดนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคาของวันนี้นะผมวันนี้คู่นี้โต๊ะก็ยังให้ไปที่ปปอีกหนึ่งคู่นะครับและค่าน้ำของทางอิปสวิชทาวน์ค่อนข้างสวยนะผมเป็นค่าน้ำล้นนะครับตอนนี้ ส่วน over under ตอนนี้อยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับสำหรับผลงานของทั้งคู่นี้โอกาสเสมอค่อนข้างเยอะจริงๆนะผมและทางบอลยืนหนึ่งก็ค่อนข้างมองไปที่ความเก๋าเกมของทางคริสตัลพาเลซน่าจะมีสูงกว่าทีมน้องใหม่อย่างอิปสวิชทาวน์นะผมสำหรับนัดนี้ก็ มองไปที่ทางคริสตัลพาเลซมากกว่านะครับและให้ไปในราคาป้อๆนะผม สำหรับคู่ที่สามของวันนี้ก็ย้ายลีกไปลีกของลาลีกาสเปนกันบ้างนะครับก็จะเป็นการเจอกันของทางมายอร์กาเจอกับทางบาร์เซโลนา ทั้งสองทีมเริ่มลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งของคืนนี้นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกตอนนี้ทางมายอร์กาลงเล่นไปแล้วสิบห้านัดมีชนะที่เจ็ดนัดเสมอสาม แพ้ไปที่ห้านัดผลิตสกอร์ไปได้ที่สิบห้าประตูและเสียไปที่สิบสามประตูตอนนี้มีทั้งหมดยี่สิบสี่แต้มอยู่อันดับที่หกของตาราง ส่วนทางด้านบาร์เซโลนานะผมตอนนี้ก็ลงเล่นไปแล้วสิบห้านัดเท่ากันมีชนะที่สิบเอ็ดนัดเสมอหนึ่งแพ้ไปที่สามนัดผลิตสกอร์ไปได้ที่สี่สิบสามประตูและเสียไปที่สิบหกประตูตอนนี้มีทั้งหมดสามสิบสี่แต้ม ยังอยู่ที่อันดับหนึ่งของตารางนะครับ ส่วนทางด้านผลงานที่เรสที่เจอกันมาสิบนัดหลังสุดนี้ผลงานก็เกือบจะเป็นทางบาร์เซโลนาเอาชนะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมมีหลุดเสมอกับทางมายอร์กาอยู่แค่หนึ่งคู่เท่านั้นเองนะผมหนึ่งรอบเท่านั้น ส่วนด้านการทำยอดนี้ช่วงหลังๆนี้บาร์เซโลนาทำยอดจากทางมายอร์กาค่อนข้างยากนะครับห้านัดหลังสุดนี้บาร์เซโลนาทำยอดจากทางมายอร์กาไปได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะผมเสียยอดให้กับทางมายอร์กาไปถึงสี่นัดจากห้านัดหลังสุดที่เจอกัน เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางมายอร์กากันบ้างนะผมทางมายอร์กาตอนนี้ถือว่า ดูดีเลยนะครับสิบนัดหลังสุดตอนนี้สามารถเก็บชนะมาได้ที่หกนัดมีเสมอยอดเอ่อมีเสมออยู่ที่หนึ่งนัดและแพ้ไปที่สามนัดนะครับผมส่วนด้านการทำยอดของทางมายอร์กาก็ดูดีไม่แพ้กันนะครับสิบนัดหลังสุดตอนนี้ทำยอดออกมาได้ที่หกนัดเหมือนกันมีเสมอยอดอยู่ที่หนึ่งนัดและแพ้ไปที่สามนัด ผลงานของทางมายอร์กาตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวย เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางบาร์เซโลนากันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้บาร์เซโลนา ทำผลงานได้ดีนะผมแต่ว่าช่วงหลังๆนี้สะดุดนะครับสี่นัดหลังสุดตอนนี้เก็บชนะได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับ นัดล่าสุดนี้เจอกับทางลาสพาลมาสก็มีแพ้ไปเฉยเลยนะผมนัดนี้ต่อบาร์เซโลนาต่อไปถึงสองลูกควบเลยและก็แพ้กับทางลาสพาลมาสไปที่สองต่อหนึ่งประตูผลงานช่วงหลังๆนี้ ทางบาร์เซโลนาค่อนข้างหลุดฟอร์มนะครับผมด้านการทำยอดก็เหมือนกันนะครับดูกันที่หกนัดหลังสุดตอนนี้บาร์เซโลนาทำยอดออกมาได้แค่สองนัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้าน rate ราคาของวันนี้นะครับวันนี้โต๊ะให้ไปที่ทางบาร์เซโลนาต่ออยู่ที่หนึ่งลูกนะครับตอนนี้ ส่วนโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามสำหรับผลงานของทั้งคู่ตอนนี้ เอาจริงๆก็ยังมั่นใจในฟอร์มของทางบาร์เซโลนานะผมแต่ว่าช่วงหลังๆนี้ก็ค่อนข้างหลุดนะครับหลุดไปหลายนัดอยู่เหมือนกัน แต่สำหรับนัดนี้ทางบอลยืนหนึ่งก็ค่อนข้างชอบไปที่ทางบาร์เซโลนาอยู่นะฟอร์ม ตอนนี้ก็ให้ไปที่ทางบาร์เซโลนานะครับผมวันนี้ให้ไปที่ทาง ทีมเยือนทั้งสามคู่เลยนะครับสำหรับนัดนี้ก็ให้ไปที่ทางบาร์เซโลนาใน rate ราคาที่บาร์เซโลนาต่ออยู่ที่หนึ่งลูก
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ